สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกเกษตรกรรมวันหยุดทุกคนนะครับ อาทิตย์นี้ ก็เป็นอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ ที่จะพาเพื่อนสมาชิกมาชม การปลูกฟักทอง ซึ่งเป็นการปลูก ย่างเข้าสัปดาห์ที่ 3 แล้วนะครับ วันนี้เราพบกันตรงกับวันอาทิตย์ที่ 30 มกราคม 2565 นะครับ อาทิตย์นี้ก็โชคดีครับมาเจอเจ้าของแปลงฟักทองนะครับกำลังใส่ปุ๋ย แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับมาช่วยในการดายหญ้า นะครับ ทำโคนฟักทองนะครับ เพื่อที่จะให้ฟักทองนะครับเติบโตได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็มีการปลูกข้าวโพดนะครับ แซม ในแปลงฟักทองนะครับด้วย อาทิตย์นี้ก็เติบโตพอสมควรนะครับ เห็นความแตกต่างจากอาทิตย์ก่อนอย่างชัดเจนนะครับ เขียวขจีอย่างสวยงามนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำการดายหญ้าในแปลงนะครับ อันนี้ก็ทำเฉพาะที่โคนก่อนนะครับ ก็ได้ทดลอง จับจอบ ทำดูนะครับ ก็จอบของเกษตรกรถือว่าคมมากนะครับ แล้วก็ดินนุ่ม ถ้าแดดไม่ร้อนนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ไม่เหนื่อยสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่เหนื่อยนะครับ ดินนุ่มแล้วก็จอบคมมากครับ อันนี้ก็ทำได้หลายหลุมแล้วนะครับสำหรับเช้านี้นะครับ ที่เห็นไกลๆโน้นนะครับ เจ้าของแปลงก็กำลังใส่ปุ๋ยอยู่นะครับ สำหรับแปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับที่ได้ปลูกใกล้ๆไล่เลี่ยกันนะครับ อันนี้ก็ผ่านสัปดาห์ที่ 3กำลังจะเข้าสัปดาห์ที่ 4 แล้วนะครับ ก็เป็นฟักทอง ที่ โตกว่าแปลงเมื่อสักครู่เล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็เจ้าของแปลงก็ได้หญ้าออกอย่างสวยงามนะครับ อันนี้นะครับ กำจัดวัชพืชเพื่อให้ฟักทองได้เติบโตได้อย่างเต็มที่ให้ปุ๋ยจะได้ไม่ได้มีวัชพืชมาแย่งอาหารนะครับ นอกจากปลูกฟักทองแล้วนะครับ ในแปลงนี้ก็จะมีการปลูก แฟงนะครับ หรือแถวบ้านก็จะเรียกว่าเป็นขี้พร้านะครับ อันนี้ก็เป็นแฟงหรือขี้พร้านะครับ ก็ ปลูกพร้อมๆกันนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันระหว่างแฟงกับขี้พร้านะครับ ขี้พร้าอันนี้ก็จะใบก็จะเล็กกว่าฟักทองนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ที่เห็นไกลๆนะครับ ก็เป็นแปลงโคกหนองนานะครับ ที่สัปดาห์ก่อนได้พาไปชมการเลี้ยงหอยขมนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักจะขออนุญาตเจ้าของนะครับ เข้าไปดูการเติบโตของหอยขมนะครับ ว่ามีการเจริญเติบโต ถึงขนาด ที่พอจะส่งตลาดได้แล้วหรือไม่ยังไงนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในโอกาสถัดไปนะครับ สวัสดีครับ